สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ จากร้านขนมอันอันนะคะ หรือร้าน Handmade idea นะคะอันนี้เราสั่งเป็นข้าวไข่นะคะ แล้วก็จะมาแกะของขวัญวันเกิดด้วยนะคะ อันนี้รู้แล้วนะว่าเป็นอะไรนะคะ ก็อันนี้ได้ล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกเจ็ดวันจะวันเกิดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้ได้ล่วงหน้าไว้ก่อนหนึ่งชิ้นแล้วนะ แล้วก็สตางค์อีกนะคะ สองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปเอากรรไกรมาตัดกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะของขวัญวันเกิดกันก่อนเลยนะคะ ของขวัญวันเกิดเราได้เป็นนี่นะ อะไรอะที่เป่าผมอันนี้คุณยายให้มานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ ค่ะสีสวยมากนะคะ เป็นสีฟ้าขาวค่ะ สีนี้สวยจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะคะ นี่นะคะก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ตอนนี้ก็ดึงมาอย่างนี้นะ นี่ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะเก็บไว้อย่างดีเลยเป็นไดตัวแรกของเราเลยนะเนี่ย ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันดีกว่า อันนี้นะคะให้ดูร้านไปแล้วเนาะ ก็อันนี้ที่อยู่เรา อี เอ็ม เอส หกสิบเจ็ด บาท คือใหญ่มากนะคะ ไซส์ A บวกหกเลยนะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย เมื่อตะกี้ตัดแล้วลืมอัดนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูของที่สั่งกันเลยนะ ให้ดูประมาณนี้ก่อน ค่ะของที่เราสั่งนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่นะ เจลลี่เบลลี่ เป็น Bean Boozled นะคะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะ มันจะไม่มีรสอยู่ข้างหลังนะคะ มันจะมีอย่างนี้นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ แล้วมันมีรสใหม่เข้ามาด้วยนะคะ อันนี้นำเสนอให้เพื่อนได้ซื้อเลย
ก็คือรส
Dry Fish นะคะ ก็คือรสปลาตายหรือปลาเน่าเลยก็ได้นะคะ
เป็นรส
แล้วก็รส เนี่ยอะไรอะ มันไม่โฟกัสนะคะอันนี้โฟกัสแล้วจะเป็นรสนมบูด นมเน่า นมเปรี้ยวเนี่ยนะคะ อันนี้นะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรสเมก็จะเป็นน้ำเมลอนโซดานะคะ นี่น่ารักมาก น่าทานมากนะคะ ของแถมนะคะก็จะเป็นอะไรไม่รู้นะคะ เป็นคิทแคทสดไส้ช็อกเป็นแอลมอนอะไรไม่รู้อ่ะ ยังไม่ได้กินนะ อันนี้จะเอาไปเข้าค่ายนะคะ ส่วนหนึ่งก่อนนะ ก็ถ้ามีแกะพัสดุอะไรอีกเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันนะคะ แล้วก็ส่วนอะไรอ่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บนึงเมื่อกี้นะคะ มันมี bubble wrap ห่อมาแล้วแต่เราแกะออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าแม่จะดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าอัดแล้วเล่น Bean Boozled ที่ค่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะอัดให้ดูอีกทีนึงนะคะ ถ้ามีคำหยาบหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย